ก็เป็นการแสดงที่เกี่ยวขึ้นนะเกี่ยวกับนะคะคืนวันเพ็ญนะคะคืนที่พระจันทร์กระจ่างฟ้านะคะบรรยากาศน่าพิรมนะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเหล่ากินรีชักชวนคนธรรพ์นะคะมาร่วมบรรเลงขับร้องนะคะฟ้อนรำบูชาพระมหาธาตุนะคะท่วงท่าการร่ายรำนะคะก็จะได้แรงบันดาลใจมาจากท่วงท่านะคะนาฏลักษณ์นางกินรีนะคะในงานศิลปะวรรณกรรมยุคปลายกรุงศรีอยุธยานะคะเชื่อมต่อมายังช่วงยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะคะแล้วก็ยังมีการเรียบเรียงดนตรีค่ะที่ใช้เพลงเก่านะคะที่มีท่วงทำนองนะคะเสนาะนะคะแล้วก็เหมาะสมกับเนื้อหานะคะรวมถึงท่วงท่าการร่ายรำของนางกินรีนะคะก็มาเชื่อมนะคะร้อยเรียงประกอบกับเพลงรัวฉิ่งนะคะเพลงนกกระจอกเทศนะคะ และเพลงเหมราชนะคะบรรเลงด้วยวงมโหรีโบราณประกอบด้วยซอสามสายนะคะ
ครับผม
กระจับปี่ระนาดแก้วนะคะขลุ่ยเพียงอแล้วก็เครื่องกำกับจังหวะนะคะถ่ายทอดนะคะการแสดงการแต่งกายจากศิลปะยุคปลายกรุงศรีอยุธยานะคะมาจนถึงช่วงยุคต้นกรุงยุครัตนโกสินทร์ค่ะ
รัตนโกสินทร์นะครับก็เครื่องดนตรีนะครับก็อยู่ด้านหลังเราแล้วนะครับผู้
ค่ะ
สร้างสรรค์ชุดการแสดงนะครับอาจารย์ธีรพันธ์จันเจริญนะครับผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัชวิทย์นะครับมุกสิการุณนะครับกรรมการดำเนินงานเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมสำนักศิลปะและวัฒนธรรมนะครับอาจารย์วราเมธวัฒนชัยนะครับกรรมการดำเนินงานเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมสำนักศิลปะวัฒนธรรมนะครับดร.สกลพัฒน์โคตตันตินะครับกรรมการดำเนินงานเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมสำนักศิลปะและวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ดร.วันธนีม่วงบุญนะครับผู้ทรงคุณวุฒิด้านนาฏศิลป์ไทยนะครับผู้ควบคุมการแสดงครับผม
ค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วัฒนารัตนพรหมนะครับ ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับท่านอาจารย์ธีรพันธ์จันเจริญนะครับผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุ พัชยาวีรกุลนะครับท่านรองผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะคิดว่าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะกับนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงที่ชื่อชุดว่าระบำกินรีนบบูชามหาเจติยาจาก
มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี
ใช่ค่ะ
ครับ
จังหวัดของ
ก็ ที่
สวยงามมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกมหาวิทยาลัยเลยนะคะที่นำความสวยงามนะคะของแต่ละประเทศนะคะมามอบสู่สายตาของชาวอยุธยา ขอขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการแสดงจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามค่ะชื่อชุดการแสดงว่า ระเริงหน้าแลของแควศรีเทรีมังคละค่ะ
สำหรับการแสดงนี้นะครับเป็นการแสดงโชว์จากบ้านมังคละนะครับจะมีการว่ายรำจากพระธาตุบัวลอย เข้าเที่ยวงาน ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ศิลปะของพื้นบ้านของจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเป็นกองศิลปะ ของและก็เป็นภูมิใจ
ค่ะเดี๋ยวเรามาฟังความหมายของท่ารำมังคละนะคะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามกันบ้างนะคะจะมีทั้งหมด9ท่าด้วยกันค่ะท่าที่1นะคะท่าเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะหมายถึงการเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดพิษณุโลกเช่นพระพุทธชินราชท่าที่2นะคะท่าบูชาพระเศียรค่ะหมายถึงการเทิดพระเกียรติพระมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่สมัยโบราณจวบจนปัจจุบัน ท่าที่3นะคะท่าไก่พระนเรศวรค่ะหมายถึงไก่พระนเรศวรคือไก่เมืองท่าขาวที่สมเด็จพระนเรศวรทรงโปรดนะคะและชาวพิษณุโลกทุกคนนำมาถวายถวายสมเด็จ
พวกเรา เหล่ากินรี เอยสีไกร ลาด งามผุด ผาด ดังเทพ เอย ภาพซ้อน ทรงวิจิตร ผู้สร้าง เอย อลงกร เอ่ย แซมบุพา แล้วฝ่ายฟ้อนเอ่ย ร้อนมาดิน ด้วยศรัทธาพระโคดม บรมพุทธ มหา บุรุษ ยอดปราชญ์ เอ่ย ทางศาสตร์ศิลป์ ทรงสลัด ตัดกิเลส เอ่ย ลานมนทิน เอ่ยสามโลกยินพระธรรมมา เอ่ย ปรีดา ครันสำราญใจเหล่ากิน รี วันนี้เกษมสัน สำเร็จ ดังใจมัน อภิวันพระบรมธาตุสำราญใจเหล่ากินรี วันนี้เกษมสัน สำเร็จ ดังใจมัน อภิวัตพระบรมธาตุ จะเล่นจับระบำขับลำนำให้พิลาส จะเล่นจับระบำขับลำนำให้พิลาสบูชาพระพุทธศาสนาอภิวาทพระธรรมา บูชาพระพุทธศาสนาอภิวาทพระธรรมา มนุษย์เอ๋ยอย่ารอรา ตามมันคาพระพุทธเจ้า มนุษย์เอ๋ยอย่ารอรา ตามมันคาพระพุทธเจ้า เร็วเถิดปวงเรา เฝ้าสร้างความดี เร็วเถิดปวงเรา เฝ้าสร้างความดี โลภายา มี โมหะโทสะ ไกล โลภายา มี โมหะโทสะ ไกล ขอคุณพระไตรรัตน์จงขจัดกิเลสไป ปัญญาเลิศล้ำพระธรรมเป็นหลักใจ ขอคุณพระไตรรัตน์จงขจัดกิเลสไป ปัญญาเลิศล้ำพระธรรมเป็นหลักชัยนิรทุกข์นิรโศกนิรโรคนิรภัยนิรทุกข์นิรโศกนิรโรคนิรภัย อบายอย่าเข้า ยั่วยาวปวงภัยองค์กษัตริย์เกรียงไกร ชาติยิ่งใหญ่ ยืนยง อบาย อย่าเข้า ยั่วยาวปวงภัยอ งกษัตริย์เกรียงไกร ชาติยิ่งใหญ่ ยืนยงพุทธศาสตร์มั่นคง ดำรงสถาวรพุทธศาสตร์มั่นคง ดำรงสถาวร
มายืนข้างๆตอนเล่นก็ได้นะคะ ตอนเล่นก็คือมายืนบอกได้เลย
ครับผมจบลงไปแล้วนะครับกับการแสดงจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีครับ
ค่ะซึ่งเป็นการแสดงที่สวยงามมากนะคะระบำกินรีนบบูชามหาเจดียาค่ะก็เป็นการแสดงนะคะที่ใช้การบรรเลงนะคะแล้วก็ขับร้องสดนะคะจากทีมงานนะคะถ้าได้ฟังตรงนี้นะคะเป็นเสียงที่ไพเราะมากๆนะคะ
ใช่แล้วครับ
บวกกับชุดการแสดงนะคะที่ติดตาตรึงใจกับฉากสวยๆนะคะในอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาของเราค่ะ
ครับผม